โอ้ยเซอร์ไพรส์มากค่ะทุกคน <laughs> เยอะมากตรงนี้ อ้ายตายตายแมนเบิดค่ะพี่น้องค่ะโอ้นดอกใหญ่ๆงามๆก็มีพี่น้อง เบิ่งซอยนี่ค่ะพุ่นน่ะเป็นทางไปพุ่นน่ะ โอ้ตายแล้ว ดีนะมันไม่ไปสุดทางแล้วนะ ทางที่เขาเดินมากันนะ เก็บค่ะ เก็บค่ะทุกคน คอยตัดเอาครับพี่น้อง ค่อยสิบ่ ทำความสะอาดยาก เนาะ <coughs> เฮ้ยพวกนี้ผู้ใดมาตรงนี้ แล้วคนก็ว่ามันมีคนมาแล้ว ค่ะ มันเยอะ คนแก่เพิ่นบอกว่า ให้เอามีดตัดเอาเสื้อมันจะได้ขึ้นมาใหม่ว่าซั่นเพิ่นว่า ตะกร้าบ่ได้พอตัดกัน อืม บ่เห็นจ้อย เห็นบ่บุ นั่งทั้งหลังกล้องมันก็เลยบ่ถนัด เพราะว่าตรงหน้า ตรงหน้ามันเป็นป่ามันหมุนบ่ได้พี่น้องค่ะ ที่แม่ตรงนี้ก็ดอกงามอืม บังอีกแล้ว อืม ครับพี่น้อง อืม อืม เบิ่งแหน่ นี่ค่ะ ชอบมากที่อยู่แบบอยู่ข้างทางแบบนี้ อืม อืม อืมดอกใหญ่สอง เบิ่งแหน่ อืม อืม เอาตรงนี้ก่อนทุกคน จุ่มนี่ค่ะ งาม อืม ดอกนี้งามงาม สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ตรงนี้มันขึ้นเป็นทางเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาเก็บนำกันจ้ะ มาค่ะพี่น้อง คือแบบ ตรงเนี้ย มันจะเก็บมันเลยค่ะพี่น้อง มันขึ้นเป็นทางเลย มีแต่ดอกงามๆแหม เริ่มมีแสงแดดออกมาจักหน่อยแล้ว โอ้ย คักคักคัก อยากได้แบบนี้แหละ โล่งๆแบบนี้ให้พี่น้องเบิ่งนำเนาะ <laughs> เวลาคนเก็บ พี่น้องค่ะ ตัดเอาเลยค่ะทุกคน เลือกเอาค่ะพี่น้องค่ะ วางไว้นี่ก่อน ขามันสั่นแต่ว่ามันอยู่โล่งแบบนี้มันก็น่าเก็บเด้จ้ะ วางไว้นี่ เถี่ย จุ่มนี้งาม เดี๋ยวอยากให้พี่น้องเบิ่งจุ่มนี้ นะ เดี๋ยว เอาตรงนี้ก่อนค่ะทุกคน นี่ เพีย นี่ เสียงอาจบ่ชัดก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่า เสื้อผ้ามันอาจจะ มันอาจจะไอ้สีกับไม้ค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ดอกงามงาม นี่ไง อุ้ย นี่จุ่มนี่ เป็นกำเลยค่ะพี่น้องค่ะ นี่ เบิ่ง เบิ่งก่อนี่ เพีย เบิ่งซอยนี่ <laughs> งามบ่จ๊ะ ก็มานั่งเก็บอยู่ใต้ต้นหมากชะเต็นเนี่ย <laughs> เอาไปเอามา ก็จะได้ครึ่งตะกร้าเลยค่ะทุกคน นี่ อันนี้เห็นดอกไงพี่น้อง เห็นบ่บุมันอยู่ไกลกล้อง นี่ค่ะ แสงแดดมาแล้ว นี่ค่ะ เพียวเริ่มได้หลายแล้วเด้พี่น้องค่ะเห็นไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวมาเก็บเอามามาเอาตรงนี้ค่ะ มาตรงนี้นำกันค่ะพี่น้องให้เบิ่งค่ะ เถี่ย เบิ่งเด้อ ให้พี่น้องสะดะ นี่เห็นบ่ ดำปิดปีเลยแม่นบ่ได้ค่ะนี่ นี่ค่ะตัดเลย ดอกเล็กดอกใหญ่ แบบนี้ นี่ค่ะ อันนี้เขาก็เลือกเอา ดอกใดบ่สวยเขาก็บ่ต้องเอา ก่อน นี่ค่ะ อืม เก็บต่อค่ะพี่น้องค่ะ อืมเป็นจุ่มๆละโอ้ยโอ้ยเพีย แดดมาแล้ว พุ่น เพียพี่น้อง คือมันดำมันก็จะบ่ค่อยเห็นชัดค่ะพี่น้องค่ะ อืม ขึ้นไปตรงโพนเนี่ย ดอกเล็กๆไปตรงโพน ก็ไว้เอ๊บ ค่ะ เก็บต่อค่ะทุกคน จุ่มงาม มันต้องเคลียร์ <laughs> มันต้องเคลียร์ใบ โอ้ย พี่น้องค่ะ ดอกนี่ใหญ่คัก ฮีเพีย เพียหมู่มันนะ นี่ ว้าย นี่ ดอกนี้เน่า ไม่เอา นี่นี่นี่ หมู่มันพี่น้อง นี่หมู่มัน ว้าย ดอกบักใหญ่พี่น้องค่ะ ใส่ตะกร้าก่อน สละ นี่แล้วก็เห็น จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่ง นี่ค่ะพี่น้องค่ะ อยู่ด้านข้าง เห็ดปีนี้ไหม ถ้ามันไม่ เที่ยจุ่มบักใหญ่ โอ้ยเพียพี่น้องค่ะ ดอกบักใหญ่ แล้วพ่นมุดอยู่ใต้ ป่าเฟิร์นค่ะ พุ่นดอกนึงเดี๋ยวอ้อมไปเอาทั้งนั้นค่ะ นี่ค่ะทุกคนจุ่มหนึ่ง เห็ดก็เริ่มจะแห้งแล้วทุกคน <laughs> ยังกับหน้าร้อนเลยเนาะ นี่ อืม นี่ค่ะดอกงามๆ อีกละใต้ต้นเกาลัก ต้นนี้ก็เคยมาเก็บเมื่อ ปีที่แล้ว ย่ำยางออก จ้ะโว้ย ดอกงามๆค่ะพี่น้อง แล้วว่าเวลาวราพรเดินออก วราพรก็จะเดินผ่านมันใช่ไหม เกาลักต้นนี้ นี่ จุ่มนี่ งาม นี่ค่ะ เห็นอยู่เนาะ สละ เคยมาเก็บเธอโอ้ยมีหลายดอกอยู่ อ้ายเดี๋ยวกันนะ อืม นี่งามๆทั้งนั้นเลย มีหลายดอกอยู่ค่ะทุกคน บ่ผิดหวังที่เดินผ่านมาทางนี้ <laughs> อืม ดอกนี้ก็งาม โอเคอยู่ เดี๋ยว ได้หลายดอกอยู่ค่ะทุกคน ตัดขาค่ะ มื้อนี้ก็ได้เห็ดพอสมควรแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ก็จะเดินออกป่าแล้วค่ะทุกคน นะ วราพรก็ ขอบคุณพี่น้องสุผู้สุคน ที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอให้เด้อจ้ะ เดี๋ยวไว้พ้อกันใหม่มื้อหน้าค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ไป ออกป่ามาแล้ว มันหกเนาะ มันก็มีแต่ป่าเฟิร์น